หน่องามเลยเนาะ ไหลลงมาเลย เอา นี่ ไหลลงมาเลยเถาะ ไหลลงมา ไหลลงมาเลย โอ้ย งามคักเนาะนี่เนาะ โอ้ย ระวังเด้อ คืองามแต่ละโซะเดียวเลย เออ อยู่นี่เป็นจะได้สะฝน
เอาง่ายๆ เลยเนาะ
แม่นครับ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย นะ งอกเนาะ ถึงลม ถึง ถึง ถึงเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 23 กรกฎาคมเด้อครับ 2568 ครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าครับผม
มาเข้าป่าหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ มาลุ้นมาตามกันเบิ่งเด้อครับ ว่าสิโชคสิหมานหรือสิได้หน่อไม้หน่องามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับผม
จ้ะ มื้อต่อไปสิพาพี่พาน้องไปตามเห็ดอีกจ้า
ครับผม
ไปจ้ะ ไปลุ้นชมกันเลยจ้า ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดจ้า อ๋อจ้ะ มื้อนี้ค่ะพ้อกันอยู่ป่าหน่อไม้เด้อจ้ะ นี่ ช่างเอารถไปจอดอยู่จ้ะ โอ้ อีกหนึ่งเนาะ เห็นอยู่ ช่างกำลังมาจ้ะ เห็นอยู่ เห็นไหมจ๊ะ
เห็น
อุ้ย
เป็นหยัง
ที่แข็งเลย มันอยู่แค่ค่ะ
น้ำหลายเนาะ ได้ปะ ฮะ สาวฝนเป็นจั่งใด
เสียมหัก
ฮะ ใส่ โอ้ คือเป็นแนวนั้นล่ะเฮ้ย บู๊ย ดอกนี่
มันก็ตกแล้วจ้ะ
ของแซ่บต้องอยู่ไกลฝั่งบ่ มันแต่ใด ฮะ เอามาได้บ่ ฮึบพับ ฮึบพับ นั่นล่ะ อยู่หั่นละ เอามาสิล่ะ โอ้ย นอกบัดนี้ โอ้ย หน่อนี่ครับ
งามแฮะ
ใช่เหรอ
เห็นปะ ตัวนี้เอาง่ายอยู่เนาะจ้ะ
แม่นแล้วครับ สามหน่อนี่เป็นจั่งใด
โอเก่งจ้า
อ้าวโธ่
ถูกหัวเลย ปกติเราใส่ไม้เกาะจ้ะ
ใช่ ตัวใด เอาทางใดเจ้า เอา เห็น เออ หน่อไม้เริ่มขึ้นสูงแล้วเนาะ อยู่ไส ฝนก็ริน เที่ยวรินเที่ยวหยุดอยู่เนาะ สาวฝนเนาะ
ตกแรงเนาะ
เป็นช่วงใดเนาะครับผม เห็ดก็ออกอยู่เนาะ แต่ว่าก็พี่น้องเฮามาเก็บหลาย ก็แบ่งกันอยู่กันกินไปเนาะ สาวฝนเนาะ
จ้ะ มื้อใหม่สาวฝนจะพาไป
แม่นครับ เห็นนำมาเนาะครับ
แคบตัดยากนะ อุ้ย น้ำคมเฮ้ย อุ้ย ปักแล้ว
เอา ลองเบิ่งดู
อะไรครับ ได้ปะ
ได้ เปลี่ยนมุมบ่
เปลี่ยนมุม
โอ้ย แต่ว่าข้อดีของเพิ่น เพิ่นมื่นเนาะ เวลาสับแล้วเพิ่นจะไหลลงเลยครับ
จ้ะ โอ้โห ข้างใน
ใช่ เอาเลยอยู่บ่ หน่อใหญ่บ่ เป็นอีกมื้อหนึ่งเด้อครับ ผมพามาเบิ่งหน่อไม้ครับ
นี่
มีแต่หน่องามๆ อยู่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ เหลือแต่หน่ออยู่ข้างในเนาะ
แม่นครับ
นี่ ออกมาได้เลยจ้ะ นี่นั่นเนาะ เป็นคนสิสับ มันเป็นเลยเนาะ
เอาได้บ่ คิดว่าเจ้า
สิขาไถกันจ้ะ บ่ได้ดอก เออ เอาง่ายๆ ค่ะจ้ะ มันสิควรจ้ะ ตัวเดียวเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
ตัวอ่อนจ้ะ มือรวยๆ เลยค่ะ ถือฝน
ระวังเด้อเด้อล่ะ มีดยังคมอยู่
สิมือถือมือเลยนะ
เฮ้ย เห็ดแห่งใกล้สิออกอยู่เด้
ออกมาสิมาจ้ะ
เด้อ ของแท้บ่นี่
หนาวแท้
เบ้อ คมแฮงครับผม
ถอดบ่ได้
ยังงัดแฮงเลยเด้อล่ะ
งานเขาอยู่เนาะ เราแบกสักคนเสียมหากันเลยนะ เลยถ่ายให้ดู
เป็นหยัง
มีตัว
คือดังปุกโลด
จังได๋เนาะบัด หน่อไม้นานี่คนเอาดีแฮงเนาะ
แม่น
ทางคุณเข้ามาเอาอีกแล้ว ดีดีขนาดนี้จ้ะ ลงมาจ้ะ ลงมา นี่ อีกแล้ว นี่เนาะ
ฮะ ลงน้ำบ่เฮ้ย บ่ คือจั่งว่าหยุดหยุดหยุด
คนก็สิหายลงมา
หน่องามนะครับ สีน้ำตาลออกม่วงๆ เลย ออกมาง่ายบ่เนาะ ง่ายอยู่ดอก เพิ่นไหลลงเนาะ สาวฝนเนาะ
นี่ จอไปเป็นเอาคักเนาะ
แม่น
จอไกลเพิ่น
หน่องามให้เนาะ โชะเดียวเลยครับ เป็นแปลนเลยเนาะสาวฝนเนาะ
เป็นไปได้บ่
บ่
โอ้ย สำหรับ
เป็นหยัง มันบ่ขาดบ่สาวฝน โอ้ย ไหลลงมาเลย เอา นี่ ไหลลงมาเลยเถาะ ไหลลงมา ไหลลงมาเลย โอ้ย งามคักเนาะนี่เนาะ โอ้ย ระวังเด้อ
โอ้ย คนสลบ
ใช่ละ เอามาเบิ่งมือละใหญ่ปานใด
ใหญ่คักเลยแบบคน
โอ้ย
พี่น้องเนี่ย
งามเนาะ ใส่ มันหยัง นางดินบ่ แม่นบ่เจ้าวะ คืออยู่ในเฮาอยู่เนาะ
บ่เอา
คืองามแต่ละโซะเดียวเลย ใส่ละ อีกบ่สาวฝน โอ้ย ถึงมันครับ โอ้ย ฮะ เอ้ย ฮะ ทางข้างอีกแล้วบ่ คักแล้วเด้อครับมื้อนี้ <laughs> เข้าคันแล้วบ่ ทางใต้แม่นอยู่บ่สาวฝนน่ะ ทางใต้เด้อเฒ่า ผมสิซูมให้เบิ่งเด้อครับ โอ้ย งามเนาะ เกือบแนมบ่เห็นบ่ เออ อยู่นี่เป็นจั่งใดสาวฝน
เอาง่ายๆ เลยเนาะ
แม่นครับ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย อ่ะ งอกมาทางหลังอีกบัดนี้ ตั้งท่า หน่อไม้ไผ่น้ำเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นเกิดอยู่ไกลฝั่งน้ำครับ เกิดแปนนำเนาะสาวฝนเนาะ ใจเย็นๆ เด้อเสียมครับ
เสียมหัก
เสียมเฮาบ่คมบ่สาวฝนมื้อนี้ บ่ได้ลับมาบ่ สุดยอดอยู่เนาะ แต่หน่องามๆ ครับผม
มันดงมันอีกแล้ว
เฮ้ย แม่นบ่ทางพุ้น
แม่นแล้วลูก
ฮะ คักแล้วบ่ ไป
คักแล้ว
ไปเบิ่งกันใกล้ๆ ครับผม ป๊าด บัดนี้ คักแล้วเนาะสาวฝนเนาะ เทิงๆ ลม เทิงๆ เทิงๆ พุ่นว่ะ
ฉันขอเก็บภาพนะ
เก็บภาพบ่
เอ้ย งามให้จ้ะ ต่ำๆ อย่าเสียง อย่าสร้างตรงๆ เปลี่ยนแผนกจ้ะ
ที่ว่าอีหยังเจ้าวะ เจ้า
เออ อย่าสับเสียง สับตรงๆ ออกแบบให้สร้างก่อนจ้ะ เฮ้ย หน่อพี้ก็ใหญ่กันจ้ะ เฮ้ย ระวังเสียมหักนะจ๊ะ ว่าสาวฝนหักไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แบบใหญ่ด้วยจ้ะพุ่นน่ะ งัดมาหาเฮา อื้อ ระวังถั่วถึงเจ้าของเด้อ พี่ โอ้ย ใหญ่คัก อุ้ย มีแนวใส่บ่ละซ่าง
โอ้โห จบไปแล้ว
พี่น้อง เบิ่งมาซับฝนนี่ โอ้ย
ได้ครับผม ได้ ได้
มากันอยู่ไส
อยู่ไกลอยู่ครับ มาไกลแม่ มาไกล ได้แล้วครับผม
เอาเลย เอาได้บ่ละซ่าง
เอาได้
สวมมา มีคนละฝั่งเลยจ้ะ อุ้ย เขายากแน่จ้ะ อุ้ย <laughs> ลงข้างในเลยน่ะ เอาถึงบ่ เบิ่งจากความยาก หน่อไตเอาได้อยู่บ่ เฮ้ย ปลาหน่อไม้กะบ่ายโมงแล้วเด้อจ้ะ สับมันง่ายง่าย แต่ว่าเอาเวลาเอาออก โอ้ย
หลังจากที่หักได้
หน่อเพิ่นมาหลายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าหน่อไม้ก็หลายจ้ะฝั่ง เอาเมือบ่เบิดดอกจ้ะ
จากที่สับอยู่ข้ามฝั่งมาสับครับ โอ้ย
น้ำเพิ่นลดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เลยข้ามได้ สุดยอดเลยเด้อ
สุดยอดเด้อครับผมมื้อนี้
คราวเดียวเนาะ
สาวฝนสับเล็งสับเล็งเลย
นี่ก็เอาตาหน่อยมาสินะ
บางหน่อก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับ สับก่อนเลยเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ คนหลายเนาะ แล้วคนก็ดึกเลยแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นมาเอาหน่อไม้ เอาเมือเบิดบ่เจ้านี่
สิบอกเพิ่นมาเอาอยู่บ่
<laughs>
เอาเมือบ่ได้ แต่พ้อดงเพิ่นเนาะ หม่องเดียวจอดเลย
แม่นครับ
ตอนนี้เป็น 10 ถ้าเอาลงมาเอาได้เบิด
สุดยอดแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ โอ้ย คนเบิดแฮงเนาะ ใหญ่ใหญ่แฮง
ไกลเลยล่ะสาวฝน
อื่นถ้าลุ้นเห็ดนำกันเนาะ
แม่นครับ
สาวฝนสิเข้าไม้ใดจ้ะ ยอดหน่อไม้เฮามาแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ แป๊บเดียวจ้ะ
แม่นครับ
เฮาก็เอาแนวมาใส่หน่อยแฮง สาวฝนก็สิเรียงใส่กะต่าจ้ะ
ครับผม
แม่นสิพ้อตาอยู่บ่จ้ะ ตาคือหน่อย บ่แม่นตาหน่อยจ้ะ ภายหลังใส่ใหญ่เด้นี่
ย่านเหลืออยู่เด้อเนาะ
แต่ว่าหน่อไม้มาพ้อเอาดงเดียวเนาะ
แม่นครับ
แป๊บเดียวจ้ะ ขนาดพี่น้องเพิ่นอันนั้นเด้อ เพิ่นก็ซับคือกัน เอ้ย จะได้มีพี่น้องเนี่ย โทษ โทษ เต็มเต็มตานี่ก็บ่น้อยเด้
ครึ่ง
เต็ม ถ้าใส่สอบ เต็มสอบเนาะ
สอบปุ๋ยยูเรียบ่
แม่นจ้ะ มันมีฝากคำ บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิด
โอ้ย ว่าแม่นสิเหลืออยู่เฮ้ย
เหลืออยู่บ่
เหลือตัว
ถุงยามมีอยู่
ฮะ
ถุงยาม ป๊าด อู้ เหลืออีหลี อื้อ
พอละ พอละ
ขอสรุปคลิปเลยเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าหมานสุดยอดจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นนี่ สิเข้าโซนใดพิกัดใดหมายใดจะเก็บเห็ด ถ้าลุ้นนำสาวฝนกับช่างกุ้งเด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า จ้า เดินทางกลับบ้าน ใส่ละช่าง พุ่นนะ จักตาผา จักใส่ถุงย้ามจ้ะ หมานสุดยอดจ้ะมื้อนี้ เดินทางกลับบ้านก่อนจ้ะ ช่างแบกผู้เดียวเลยพุ่นนะ <laughs> สิเอาหลายกว่านี้บ่ไหวจ้ะ
พี่น้องว่าหน่อไม้ทางในหลายแฮงครับพุ่น เอารถกระบะมาใส่กัน
ใส่ได้คือแบกไกลแท้